สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาสอนงัดยางนะครับผมอันดับแรกก็ต้องปล่อยอ่าปล่อยลมออกก่อนแล้วก็ อ่าขันน็อตตัวนี้ออกนะครับผม อย่าเพิ่งขันออกก็ได้ครับเหยียบเหยียบอ่าเหยียบก่อน เหยียบเหยียบวนวนวนให้มันลงแล้วก็ขันน็อตเบอร์สิบสอง นะครับผม เดี๋ยวจะตั้งกล้องให้ดูละ เดี๋ยวจะทำให้ดู หลังจากนั้นเราเหยียบเหยียบแล้วก็ขันน็อตเสร็จแล้วก็ใช้เหล็กงัดยางเอาตัวนี้ เสียบลงนะเห็นไหม ครับผม แล้วก็งัด อย่าเสียบเข้าไปลึกนะครับ ให้พอดี เพราะมันจะโดนยางใน แล้วก็เวลาออกเหวี่ยงออก แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ อันนี้ยางมันเก่าแล้วนะครับไม่ต้องห่วง ต่อจากนั้นกะว่ามันหลวมๆได้ที่แล้ว ใช้มือ ดึง รอบๆเห็นไหม เดี๋ยวกล้องไม่เห็น ต่อจากนั้น เดี๋ยวลืมไขตัวนี้ออกเลย ได้เหมือนกัน เพราะงั้นถอดตรงหัวจุกออก ยาง จับตรงนี้ออกก่อนก็ดึงเลย สมมติสมมติว่าเราจะเอาล้อออกเอายางออกจากล้ออยากจะ โอเค ใช้เหล็กงัดยาง ตรงงอๆนี่ครับ เสียบเข้าไป แล้วก็ งัดลงดึงลง ประมาณนี้ แล้วก็ใช้ค้อนนะครับผมตอกบริเวณนี้ สองฝั่ง อันนี้คือยางมันอ่อนแล้วนะครับมันทำง่ายแต่เจอยางแข็งมันจะได้ตอก นะครับผมก็ทดสอบให้ดู แล้วที่เราตอกเมื่อกี้แล้วนะครับผมกล้องมันตก ก็ จะใส่เลยนะครับ จับแบบนี้ครับ กดยาง แล้วก็เสียบ เสียบรูเข้าไป แล้วก็ดึงขอบขอบข้างขึ้นทีละนิด ดึงเข้าทีละนิดนะครับ กะว่ามันแน่นแล้วก็ใช้เหล็กงัดยาง งัดเข้า นะครับผม ต่อจากนั้นก็ ใส่ยาง พอพอสวม อ่าพอสวมได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็ขันน็อต เบอร์สอง กันมันหลุด นะครับผม เอา ขันไว้รวมๆเฉยๆนะครับ ไม่ต้องขันแน่น แล้วก็ใส่ เอาให้มันลงขอบรูนะ ต่อจากนั้นก็เหยียบ ไล่เหยียบขอบข้างๆ ต้องเหยียบบริเวณจุกก่อน นะครับผม เหยียบตรง ไล่ไป กะว่ามันแน่นแล้ว ใช้เหล็กงัดยางครับผม นี่ ใจเย็นนะ อันนี้คืองัดเยอะเกินไป ได้ขอบข้างแค่นี้นะ ก็ดึงลง ข้างเวียงออกข้าง ต่อจากนั้นชะลองเหยียบดู ก็จากนั้นก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วก็ไปเติมไปเติมลมครับ แล้วก็ไขตรงนี้ให้แน่น ไขตรงนี้ให้แน่นแล้วก็ไปเติมลม ครับผม ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม